สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับหลังจากที่ยูเนสโกเนี่ยนะครับได้รองรับอะไรถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีภาพยนตร์หนึ่งเรื่องนะครับหรือว่าหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยแหละครับแล้วก็อะไรอย่างหนึ่งก็จำไม่ได้นะ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วครับไอ้เป๋อไอ้ป่องก็ขี้หลงขี้ลืมเอาฝากกวนหมื่นตัวยงคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าสองสิ่งที่รองรับเมื่อเร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ของยูเนสโกเนี่ยนะครับเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไอ้เหม็นมันรู้สึกน้อยอกน้อยใจครับเพื่อนแหมมันก็ตัดพ้อนั่นแหละครับว่ารู้สึกว่ามันเนี่ยถูกยูเนสโกนะครับรังแกเอานะครับ <laughs> มันอ้างว่าชุดไทยเนี่ยนะครับก็ไม่รองรับให้มันนะครับว่าเป็นชุดคแมร์แถมสงกรานต์เนี่ยก็ยังไม่รองรับให้มันอีกนะครับมันก็เลยแหมค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับบังเอิญไปเห็นคอมเมนต์แล้วน่าสนใจก็เลยอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงนะครับเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญอย่ารบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนี่ครับรบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสหายจิกกาไดแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหประสาทความคิดเห็นที่หนึ่งประเทศไทยใช้เงินซื้อตำแหน่งเพื่อให้ได้มาซึ่งการรองรับหรือไม่
กูจะเสีย
<laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ แหมตัวเองทำไม่ได้ก็กล่าวใส่ร้ายป้ายสีเขาเฉยเลยนี่ถ้าเลิกดมกาวเนี่ยอุ้ยมึงจะมีสติกว่านี้เยอะไอ้เหม็นเผลอๆเนี่ยบางทีอาจจะได้รับรู้เรื่องจริงก็อะไรครับเพื่อนๆว่าในอดีตเนี่ยนะครับแหมเป็นทาสของชาวเสียมนะครับแถมทุกวันนี้ก็ยังข้ามมาเป็นกรรมกรนะครับเพื่อน <laughs> ไม่ใช่เพิ่งเป็นนะครับแหมเป็นมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอนความคิดเห็นที่สองชุดไทยคือชุดประจำชาติของชาวเขมรแต่ยูเนสโกกลับไม่ยอมรับส่วนตัวฉันคิดว่ายูเนสโกรังแกชาวเขมร <laughs> โอ้โห ตายแล้วมึงเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วไอ้เหม็น ก็ระบุอยู่ว่าเป็นชุดไทยนะครับมันจะไปเป็นชุดประจำชาติของไอ้ชาวกาวได้ยังไงวะ <laughs> มึงต้อง จูนสมองสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับก็สมองมันเบลอมันตายไปหมดแล้วนะครับสาเหตุมาจากอะไรครับเพื่อนดมกาวหมดอายุนะครับ <laughs> เนี่ยมีวิธีจูนนะจะบอกให้ไม่ยากนะครับเนี่ย เคยเห็นโรงพยาบาลแถวแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับโรงพยาบาลบ้านะครับเขาช่วยผู้ป่วยนะครับเพื่อนๆใช้ไฟฟ้านะครับ <laughs> แหมจูนมันหมองเนี่ยแหละครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วนะครับเผลอๆเนี่ยไอ้เหม็นเนี่ยอาจจะอาการดีนะครับเพื่อนอาจจะตาไม่ลายอาจจะไม่เข้าใจผิดก็ได้อาจจะมีสติขึ้นมาได้เผลอๆเป็นยังไงอาจเลิกดมกาวนะครับ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้สุดจริงครับเพื่อนเหม็นความคิดเห็นที่3กัมพูชาควรตั้งยูเนสโกของเราขึ้นมาเองเพื่อรองรับทุกอย่างที่เป็นของเขมร โอ้ตายแล้วเชื่อหรือยังครับเพื่อนๆไอ้แอดมึนก็บอกแล้วบอกอีกว่าเชื้อเอ่งบ้าเนี่ยฤทธิ์มันแรงนะครับเพื่อน <laughs> พอมันทำอะไรไม่ได้ดังใจนะครับมันก็อยากจะทำเป็นของตัวเองขึ้นมานะครับ <laughs> โดยที่ไม่ได้สนใจกฎระเบียบโลกเขาเลยนะครับเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียและถ้าหากตั้งขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเพื่อนมันจะไปหลอกใครได้ครับมันก็หลอกไอ้ชาวกาวด้วยกันนะครับสรุปไอ้ชาวกาวหลอกไอ้ชาวกาวกันเอง <laughs> โอ้โหและไอ้ชาวกาวก็มานั่งภาคภูมิใจกันเองเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ <laughs> ไอ้งามไส้แบบนี้เรียกทาสต้มทาสได้ไหมครับเพื่อนๆกูบอก <laughs> กี่ครั้งกี่หนแล้วอย่าต้มเองบ้ามากสุดท้ายเป็นไงครับตามมันร้ายนะครับ <laughs> จะต้มกันเองแล้วเพื่อนโอ้น้ำตากูจะรั่วนะครับหุ่นมาหน่วยหัวเข็ด <laughs>
ความคิดเห็นที่ 4 รัฐบาลกัมพูชาควรคว่ำบาตรยูเนสโก
โอ้โหเลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อน มึงจะเอาอะไรไปคว่ำบาตรยูเนสโกเขานะครับมึงจะเลิกส่งเอ่งบ้าแล้วก็กาวหมดอายุหรือไงวะไอ้เหม็น <laughs> โอ้โหตายแล้วบอกก่อนนะครับยูเนสโกเนี่ยเขาไม่ดมกาวนะครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วเขาก็ ไม่ทานเอ่งบ้าด้วยครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูกาวนี่ มึงเก็บเอ่งบ้ากับกาวหมดอายุนะครับไว้ดมเองไว้ทานเองเถอะไอ้เหม็นมึงเชื่อกูนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่ 5 เราไม่ควรให้ความสำคัญกับยูเนสโก
โอ้โหตายแล้ว มึงทานเองบ้าจนมึงหลงตัวเองและไอ้เหม็นมึงคิดว่ายูเนสโกเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญอะไรกับมึง <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้
แล้วเพราะอะไรล่ะครับยูเนสโกถึงไม่ให้ความสำคัญกับไอ้ชาวกาวครับเพื่อน
เอาก็มันเป็นแค่คนดมกาวหมดอายุนะครับเพื่อนๆแถมยังเป็นกรรมกร <laughs> โอ้โหตายแล้ว แล้วก็ยังเป็นคนที่มีเชื้อเอ่งบ้าหน้าร้อนด้วย <laughs> หนักเลยกูคราวนี้เห็นไหมล่ะครับเพื่อนมีเหตุผลมากมายตั้งหลายเหตุผลนะครับเพื่อนที่ยูเนสโกเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญอะไรกับไอ้ชาวกาวนะครับเพื่อนส่วนตัวนะครับคิดว่ามันเก็บประวัติศาสตร์ปลอมไว้หลอกกันเองดีกว่านะครับเพื่อนเพราะอะไรนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้เดี๋ยวมันก็หลงลืมนะครับเพราะอะไรไอ้พวกนี้แหมทานเองบ้าหน้าร้อนดมกาวหมดอายุสมองมันตายนะครับเนี่ยขนาดโจชนำทเมยนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นสังขังนะครับ <laughs> มันยังไม่สนใจที่จะกลับไปเล่นเลยนะครับเพื่อนๆมาแล้วคุณลองคิดสิครับเพื่อนๆว่า ชีวิตมันต้องดิ้นรนนะครับอดอยากปากแห้งนะครับเพื่อนนี่ต้องข้ามฝั่งมาเป็นแรงงานเนี่ยแล้วมันจะมาสนใจอะไรล่ะครับเพื่อนกับไอ้วัฒนธรรมจอมปลอมหรือหลอกลวงนะครับสู้มันดมเปียกเน่ากาวบูดแล้วก็นอนเพ้อฝันก็มันไปไม่ดีกว่าแล้วครับเพื่อน โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 6 กัมพูชาไม่มีความจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับองค์กรไหนทั้งนั้นเพราะเรามีหลักฐาน
คือบันทึกบนกำแพง โอ้โหตายแล้ว คอมเมนต์ในตำนานนะครับแหมคอมกำแพงเจ้าปัญหาแอดมึนลิ้นล้วนต้องขออภัยนะครับ <laughs> ที่มึงสามารถแกะสลักได้อยู่เรื่อยๆบอกก่อนนะครับว่าไอ้กำแพงนั่นน่ะไม่ใช่ของไอ้ชาวกาวนะครับเป็นของชาวเสียมชาวสยามชาวไทยนะครับแล้วมึงก็แหมมั่วไปแกะสลักเลอะเทอะเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย มึงแกะเอ็งบ้ากับกาวบูดเข้าไปหน่อยเพราะอะไรก็เป็นต้นกำเนิดมาจากเขมรนี่แหละครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาโปนลืมอีกอย่างหนึ่ง ขอทานก็เช่นเดียวกันนะครับรู้สึกว่าน่าจะมีบันทึกบนกำแพงด้วยนะครับ <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้
เจ็บปวดใจ
น้ำตากูจะไหล
เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปลาจอไอโรตาบอน <laughs> โอ้ย